อ่ะโอเคมาเริ่มกัน ตัวของ Fibonacci เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ประเภทนะ ก็คือ หนึ่ง Fibonacci Retracement กับ สอง Fibonacci Extension ชื่อเนี่ยอาจจะจำยากหน่อยแต่ว่าก็พยายามจำให้ได้นะ เพราะว่าเวลาสมมติไปเรียนจากอยากหาเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเขา
อ่าฮะ
อาจจะเป็นของฝรั่งอะไรพวกนี้เขาจะใช้เป็นชื่อที่เป็นทางการแบบนี้นะ
อืม
Fibonacci Retracement เนี่ยเราจะใช้หาจุดเข้าหาจุดเข้าหมายความว่าไง หมายความว่า สมมุตินะ อันนี้เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นถูกไหม
อืม
พอกราฟเนี่ยมันขึ้นไปปุ๊บแล้วจังหวะที่มันตกลงมา ถ้าเราอยากจะได้เปรียบเราต้องเล่น buy หรือ sell กราฟขาขึ้น
แป๊บก็คือเล่นบาย
buy ใช่ไหมเอ่อทีเนี้ยเวลาเราเวลาเราเล่น
อ่าฮะ
buy เนี่ยเราก็ไม่รู้ถูกปะว่าเราจะไปเล่นตรงไหน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเป็นแบบนี้ ก็คือมีแนวรับแนวต้านเยอะๆอย่างนี้ เยอะเยอะแบบนับไม่ถ้วนอย่างนี้ถูกไหม
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งตัว Fibonacci Retracement เนี่ยมันก็จะช่วยเราคัดกรองในการหาโซนที่มันได้เปรียบ ซึ่งใน TradingView ใน TradingView นะ เราจะมากดตรงนี้นะ อันที่สาม กดมาการปรับฐาน
อันที่สาม
Fibonacci
อ่าฮะ
ในขา buy เนี่ย เราจะลากจาก Swing Low นะ Swing Low ขึ้นมา Swing High อย่างนี้
อ่า
อย่างนี้
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะมีค่าเนี่ยออกมาหลายค่ามากๆ อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาออกมาให้หมดเลย อันนี้คือถ้าเราตีใน เอ็ม ที ไฟว์ หรือ เอ็ม ที โฟร์ นะ มันจะขึ้นมาหมดเลย
อืมอืม
ทีนี้มันจะทำให้เราลายตาตัวข้อดีของ TradingView อย่างเนี่ย คือเราสามารถเลือกปิดได้ โดยตัว Fibonacci Retracement เนี่ย เราจะใช้แค่ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดหก เป็นหลัก เพราะว่าตัวของศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า
กับ ศูนย์จุดหก เนี่ย มันจะเป็นโซนที่เราได้เปรียบที่สุด คือมีโอกาสลุ้นเด้งที่สุดอะ
โอเค
อันนี้ขาขึ้นนะ ขาขึ้นลากจาก low นะ ไป high อย่างนี้
อ่า
ขาขึ้นลากจาก low ไป high ก็คือจากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเราได้ตัว ศูนย์จุดห้า เนี่ยกับ ศูนย์จุดหก เนี่ย เราก็จะมาดูว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแนวรับแนวต้านหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณตรงนี้นะ ประมาณ ศูนย์จุดหก อย่างนี้ วิธีที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือเรานะจะรอให้กราฟเนี่ยมันลงมาแตะปุ๊บ
อ่า
แล้วเราก็จะเปิด buy ขึ้นไป ตัวของ ที พี เนี่ยเราจะเลือกไว้ตรงจุด high เดิม เพราะอะไร เพราะว่า อุ๊ย อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจำได้อยู่
อะไร โอเค
อ่า
<gasps> คอมค้าง อ่า
โอ้โห
โอเค โอเค มาละ มาละ
อ่า
ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เวลาเราเล่นน่ะ คือเขาเหตุผลที่พี่ให้วาง ที พี ไว้ที่ high เดิมอ่ะ เพราะว่าสมมุติถ้ามันเป็นกราฟขาขึ้นจริงถูกไหม
อ่า
มันจะต้องขึ้นไปทำ high ที่สูงกว่าเดิม ตรงนี้
ไอ้ก่อนโอเคสูงก่อนก่อนหน้าอ่า
ปะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาแค่ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีโอกาสสูงที่มันจะ ที พี ซึ่งมัน
อ่า
มันก็ run trend ได้ไม่เยอะหรอก แต่มันจะค่อนข้างชัวร์ ทีเนี้ย เอส แอล ล่ะ เอส แอล เนี่ย เราจะวางไว้ใต้ของตัวแนวรับแนวต้าน วางไว้ใต้ อ่า ประมาณนี้ อย่างตรงนี้เนี่ย จะมี อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ เก้าจุดแปด ตรงนี้เห็นไหม ซึ่งถ้าเราอยาก
อาอาคืออะไรพี่
อาร์ อาร์ เนี่ย คือ risk reward ratio คือ เอ่อ เดี๋ยวพี่จะไปลงลึกวันอื่นนะ แต่พี่จะอธิบายสั้นๆก็คือ อาร์ อาร์เนี่ยคือสมมุติถ้าพี่
ได้ได้
เอส แอล เนี่ย พี่จะเสียที่ สิบ เหรียญ แต่ถ้าพี่ ที พี เนี่ยพี่จะ
อ่า
ที พี ที่ สามสิบ เหรียญ ชิวพอนึกออกไหม
อ๋อหนึ่งต่อสาม
ใช่ สมมุติว่าพี่แพ้ไปสองไม้ติดกัน พี่ลบเท่าไหร่
อ่าลบยี่สิบ
ลบยี่สิบ ถูกไหม ถ้าเกิดว่าพี่ชนะหนึ่งไม้
อ่า
พี่จะบวกเท่าไหร่
บวกสามสิบ
สามสิบ รวมกันเป็นเท่าไหร่ เป็นกำไรสิบบาท
เอ่อถ้าเกิดกำไรสิบอ่า
สิบเหรียญ ถูกไหม อันนี้เนี่ยคือการที่เราใช้
อ่า
อาร์ อาร์ เข้ามาช่วยในการเทรดนะ เอ่อ เช่นกันสำหรับ ฟิโบนัชชีขาลง ขาลงเนี่ย เราจะลากจาก low เอ้ย high คือลงมา low อย่างนี้นะ
อ่า
เฮ้ย high ไป low โอเค เบอร์หน่อย เบอร์หน่อย เรียนมาทั้งวันวันนี้
ได้พี่ไม่เป็นไร
เรียนตั้งแต่แปดโมงอ่ะ อ่า อันนี้คือขาลงนะ เราจะลากจาก high ไป low วิธีเล่นเนี่ยก็คือจะเหมือนเดิมเลย คือเราจะหลอกให้ตัวของ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหก เนี่ย มันทับซ้อนกับแนวรับหรือแนวต้าน อ่า พี่ถามหน่อยว่า
อืม
สุ เอ่อ อย่างนี้เนี่ย ถ้าพี่เข้าตรงนี้ พี่จะวาง ที พี ไว้ตรงไหน
วางทีพีไว้ตรงเอ่อตูดอันเนี้ยที่เราตั้งเอาไว้อะจากบนลงล่างอะใช่ใช่โลเดิม
โลเดิมถูกไหม เอส แอล ล่ะ
เอส แอล อ่าหนึ่งต่อสาม
ไม่ เอส แอล จะวางยังไงนะ ที่พี่สอน
เอ่อตรงตูดผมเรียกไม่ถูกอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
เหนือแนวรับหรือแนวต้านเล็กน้อย
อ๋อเหนือแนวรับหรือแนวตั้งเนาะ
อันนี้เนี่ยคือเหนือแนวต้าน
อ่า
อย่างนี้ เห็นไหม อันนี้เนี่ยคือการใช้ Fibonacci Retracement
อ่าโอเค
แคปไหมแคปไหม
ได้ได้พี่แป๊บนึงนะ โอเค
อันนี้เนี่ยคือ Fibonacci Retracement นะ อ่ะทีนี้เรามาดูกราฟจริงกัน
โอเคครับ
กราฟจริงเนี่ย วิธีสังเกตง่ายๆเลยคือหนึ่งเนี่ยเราจะดูว่าตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ตรงไหน อ่ะ
อ่า
ตรงนี้เนี่ย
อันนี้เราควรเล่นในเอ่อ time frame เท่าไหร่อะพี่
ได้ทุก time frame เลยที่พี่สอนไปเนี่ยสามารถใช้ได้ทุก time frame เลย
อ่าโอเค
โอเคไหม
โอเคโอเคได้
ขออนุญาตจิบน้ำ
ได้
อ่ะ พี่ถามก่อน อันไหนเป็น swing high เป็น swing low
swing high คือยังไง swing high อันนี้ผมไม่ get
อ่าจุดสูงสุดอะอยู่ตรงไหน
อ๋อสูงสุดอยู่ตรงเอ่อ
ข้างบนตรงนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต่ำสุดไปตรงแดงๆข้างล่างไอ้ตรงศูนย์จุดเก้าอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า นี่คือ low นะ วิธีเนี่ยคือเราจะดูว่าตอนนี้กราฟเนี่ยอ่าถ้าพูดก็คือให้เราดูว่าปัจจุบันก็คือตรงเส้นนี้
อืม
เห็นไหม จาก high นี้มา low นี้เห็นไหม
อ่า
high นี้มา low นี้เนี่ยมันจะอยู่เป็นครึ่งหนึ่งของสวิงไหน ก็คือตรงนี้ถูกไหม
อ่าครึ่งหนึ่งของตัวบนอ่า
ค่าครึ่งเนี่ยมันจะประมาณนี้ถูกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการใช้ฟิโบนัชชี ถ้าขาลงเราจะลากจากไหนไปไหนนะ
จากบนลงล่างตรงไฮไฮบนสุดถึงล่างสุด
บนลงล่างถูกไหมอย่างนี้
อ่า
อ่ะเราต้องดูเลขอะไร
เอ่อดูศูนย์จุดห้ากับศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าแถวตรงนี้เนี่ยมีอะไร
อ่า
ตรงนี้เนี่ย ตรง ศูนย์จุดห้า มีมีอะไรเอ่ย
แนวรับอ่ะพี่
ใช่แนวต้านนะ เป็น supply zone อย่างนี้เห็นไหม
อ่า อ่า
ทีนี้เรามาดูกันที่ ศูนย์จุดหก บ้าง ศูนย์จุดหก เนี่ยตรงนี้เนี่ยยัง ก็มีแนวรับเช่นกัน
อ่า แต่มันโล่งมากเลยอะ
เป็นแนวรับอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะมาพิจารณา ดูว่าแนวรับแนวต้านไหนเนี่ยที่มันจะ ได้ผลดีนะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย
อ่า
เส้นตรง horizontal line เราจะ ยึดว่ายิ่งกราฟแตะเยอะยิ่งดีถูกไหม ตอนนี้มันสัมผัสกี่รอบ
อืม
อันนี้หนึ่งรอบถูกปะ
ครับ
สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ
กี่รอบห้ารอบ
ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกมันเป็นแนวรับ พอมันทะลุลงไป มันกลายเป็นอะไร เป็นแนวต้าน ถูกไหม
อ่า
แต่ว่าคุณสมบัติมันก็ยังเหมือนเดิม คือยิ่งสัมผัสเยอะยิ่งดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะมารอเล่นตรง ศูนย์จุดหก
อ๋อเพราะมันสัมผัสเหรอ
เพราะว่ามันทับซ้อนกับตัวของแนวรับตรงนี้
ผมพูดถูกป่ะ
เอ้ยแนวต้านตรงนี้เห็นปะ
อ่า
คือตรงเนี้ย ศูนย์จุดห้า มันเล่นได้ แต่ว่าพี่จะอธิบายว่าทำไม ศูนย์จุดหก ถึงน่าเล่นกว่า เอออันนี้เนี่ยจะอยู่ในบทของ chart pattern นะ อ่ะอ่าชิวอาจจะยังเบลอๆก็ไม่เป็นไร ดูที่พี่สอนไปก่อน
โอเค
นะ
ได้
อ่าปึ๊บ อันนี้เนี่ยเป็น chart pattern head and shoulder ที่มัน break out neckline ออกไปแล้ว แล้วมันกลับมา retest ตรงนี้เห็นปะ
อืม
break out เอ่อ break out retest เนี่ยก็คืออย่างนี้ถูกไหมชิวชิวอย่างนี้ คือมันแตกออกจากเทรนไป มันแตกออกจากเทรนไปใช่ปะ
อ่า
กลับมา retest อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นภาพใช่ไหม
อ่าเห็นภาพครับพอเข้าใจ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะมารอเล่นที่ ศูนย์จุดหก อ่า เราเอา ศูนย์จุดหก เราก็เอาอันอื่นออกไปก่อน อ่า เราก็เอา ศูนย์จุดห้า ออกไป นะ เอาตัว supply ตรงนี้ออกไป อย่างนี้นะ จริงๆตรงนี้เนี่ย ถ้าซูมดูอ่ะ มันก็จะมี supply อยู่ แบบเล็กๆน้อยๆตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการตรงกันของ ระนาบนี้นะ
อืม
โอเค เดี๋ยวพี่ปรับเป็นชั่วโมงก่อน ระนาบนี้ อ่า เราเขียนแปะไว้ก่อนนะ เหตุผลการเข้า อันแรก Fibonacci ศูนย์จุดหก ถูกไหม
โอเค
อันที่สอง horizontal line อันที่สาม supply zone อันที่สี่ head and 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 head and shoulder วงเล็บ
โอเค
break out and retest อย่างนี้นะ
อ่า อืม
อ่า ทีนี้เรามาดูการวางออเดอร์กัน การวางออเดอร์เนี่ย พี่เข้าตรงนี้ถูกไหม
อืม
เอส แอล พี่จะวางไว้ยังไง
เอ่อ เอส แอล วางไว้ เหนือแนวรับเล็กน้อย
เหนือแนวต้าน ใช่ไหม
อ๋ออ่าโอเคโอเคอ่าอ่า
อ่า ที พี ล่ะ
ที พี เอ่อไฮก่อนหน้า
โล ขาลงเรา sell
อ๋อเราเล่น sell เหรออันนี้
ใช่ เราเล่น sell เพราะเทรนหลักเป็นเทรนอะไร
อ๋อเทนเทนเอ่อเทนลงโอเคผมผมดูผิดโอเคโอเค
ขาลงถูกไหม เราเล่น sell โอเคนะ
โอเคโอเค
อ่า เรามาดูที่ อาร์ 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 ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสิบเอ็ด เห็นไหม
อันนี้แค่หนึ่งต่อสิบเอ็ดเองเหรอพี่
ฮะ แค่ไม่แค่นะหนึ่งต่อสิบเอ็ดอะไม่แค่นะ
ไม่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 ที่ผมที่ผมเข้าใจคือปกติอ่ะนั่นมันคือหนึ่งต่อสามแต่หนึ่งต่อสิบเราเห็นว่าเราสามารถกินระยะยาวได้เลยใช่ไหมอันเนี้ยแบบเราเห็น เออเขาเรียกว่าอะไรวะจะบอกไง
คือคืออย่างนี้เวลาเราเข้าออเดอร์อะเราสามารถพิจารณาว่าเราอยากได้แบบไหน
อ่าโอเคครับ
อย่างพี่อ่ะพี่เป็นคนที่เกียจดูกราฟบ่อยๆ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเล่นยาวๆไปเลย ถึงเอ่อ
อ่า
พี่จะแพ้บ่อยก็ตาม แต่พี่รับได้ อย่างนี้เห็นไหม
โอเคครับ
หรือถ้า อยากคิดว่ามันไกลไปนะย่นลงมาแค่นี้ก็ได้ ตรงนี้
อ่าหนึ่งต่อหกหนึ่งต่อเจ็ดประมาณนี้
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมี price structure อยู่ประมาณหนึ่งต่อ หกจุดห้า อย่างนี้ก็ได้ คือมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่
โอเค
flexible คือ ไหลได้เรื่อยๆนะ การเทรด
โอเค
อ่า อันนี้คือ setup อันนี้เนี่ยคือวิธีการใช้
ได้ครับ
Fibonacci retracement ชิวๆมีคำถามอะไรไหม
เออผมยัง ไอไอตอนอุปการใช้อะผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้ยังพอเข้าพอเข้าใจพื้นฐานอยู่นิดๆแต่ว่าไอตรงที่ผมยังงงๆก็จะมีไอตรงไอตัวที่มันมาแตะอะพี่ข้างๆอะที่มัน ก่อนหน้าเราอะที่ไอตัวข้างบนอะที่เป็นแดงๆแตะแตะห้าจุดอะที่พี่เล่าให้ฟังอะ
อ๋อ horizontal line ใช่ไหม
อ่าตรงตรงเนี้ยใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในบทแนวรับแนวต้าน เดี๋ยวพี่จะมาลงรายละเอียดให้วันหลัง อันนี้เนี่ยเรา
นะแล้วผมดูแลรับมาต้านน้อยมากโอเคอันนี้พี่ต้องต้องสอนแล้วแหละ
เรา เรายึดคอนเซปต์ของ Fibo ก่อนวันนี้ โอเคไหม
ได้ครับโอเค
โอเค อันนี้เนี่ยคือ Fibonacci retracement อ่ะ
โอเค อ่า